สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบตัว เกิดมาเพื่อทุบ ปูหนีบอีปิของลิซ่า BLACKPINK ทำลายสถิติรายการ Knowing Bros อยู่ที่ไหนก็ปัง BLACKPINK ไม่ค่อยมีส่วนร่วมในรายการวาไรตี้ แต่เมื่อพวกเธอปรากฏตัวก็มักได้รับความสนใจ เพราะอารมณ์ขันของสาวๆ ในเดือนตุลาคม 2020 ลิซ่ามีโอกาสทำให้คนดูหัวเราะ เมื่อเธอเต้นเพลงปูหนีบอีปิ ซึ่งดังมากในเมืองไทยขณะนั้น ช่วงเวลานั้นทำให้เกิดความคลั่งไคล้ และลิซ่าก็ได้รับมุมมองที่น่าประทับใจในทันที และเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2022 วิดีโอของมักเน่ BLACKPINK ในรายการ Knowing Bros มีผู้ชมถึง 100 ล้านครั้งอย่างเป็นทางการแล้วปัจจุบัน วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดในช่อง YouTube ของ Knowing Bros ซึ่ง 100 ล้านวิวนั้นไม่ใช่จำนวนน้อยๆ แม้ว่าวิดีโอของเธอถูกโพสต์มาเป็นเวลานาน แต่ยังคงได้รับการดูอย่างสม่ำเสมอ สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า BLACKPINK เป็นราชินีของ YouTube จริงๆ และส่วนหนึ่งก็แสดงให้เห็นอิทธิพลมหาศาลของไอดอลหญิงชาวไทยคนนี้อีกด้วย นอกจากนี้ชาวเน็ตหลายคนเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้ลีลาการเต้นของลิซ่าเป็นที่นิยม คือการแสดงออกของเธอ มังเน่ BLACKPINK แสดงใบหน้าที่จริงจัง และไม่แสดงอารมณ์ขณะเต้นทำให้วิดีโอนี้ดูตลกมากขึ้นไปอีก หลังจากวิดีโอนี้ถูกปล่อยออกมา หลายคนก็เลียนแบบท่าเต้นนี้ จนกลายเป็นกระแสโด่งดัง แต่ชาวเน็ตส่วนใหญ่ให้ความเห็นว่าเวอร์ชั่นของลิซ่าน่ารักที่สุด ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงหวังว่า BLACKPINK จะกลับมาเร็วๆนี้ เพื่อให้ลิซ่าและเพื่อนร่วมวงของเธอได้สร้างช่วงเวลาไวรัลในรายการทีวีต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ